Vlog 1day with me วันนี้จะพาไปกินไปช็อปแบบชิลๆนะคะ เริ่มต้นวันด้วยการออกไปหาอะไรกินก่อน พอออกมาปุ๊บ ฝนก็ตกปั๊บเลย แล้วเราก็มาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นสยามแต่แนนไม่ แนนจะกินขนมจีนซาวน้ำ อันนี้คือเป็นการกินครั้งแรก รสชาติมันออกแปลกๆนิดนึง เป็นกะทิเป็นหวานๆ ต่อด้วยกาแฟพันธุ์ไทยสักหนึ่งแก้วแล้วก็ไปกันต่อ ตอนนี้แนนถึงตลาดปัฐวิกรณ์แล้วจะบอกว่าเสื้อผ้าเยอะมาก เขามีตั้งแต่เสื้อผ้าที่แบบกองๆให้เราไปเลือกเอา จนถึงเสื้อผ้าที่เป็นแบบแขวน เท่านั้นยังไม่พอเขาจะมีพวกแว่นอ c เซสซอรี่กระเป๋า ตุ๊กตา และก็ของสะสมเป็นเสื้อวินเทจต่างๆ คือเยอะแยะมากมายแนนก็มาสะดุดตากับร้านนี้ ซึ่งเสื้อผ้าร้านนี้เขาเยอะมาก มีตั้งแต่กางเกงกระโปรงชุดเดรสต่างๆ คือมีให้เลือกเยอะมาก แต่แนนชอบกางเกงของร้านนี้นะเขาน่ารักมาก สุดท้ายก็คือจัดมาเลย 4 ตัวไปกันต่อร้านต่อไปจะเป็นร้านหมวกแบบหมวกน่ารักหลังจากจบร้านหมวกฉันก็คิดว่าฉันจะกลับแหละเพราะว่าฉันร้อนมากไม่ไหวก่อนกลับก็คือมาซื้อเป๊ปซี่กินแล้วก็มากินเป็ดย่าง MK หลังจากนั้นก็ไปเดินช็อปนิดหน่อยที่วัตสัน ตอนนี้แนนก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ จะบอกว่าเหนื่อยมากวันนี้ ไว้เจอกันใหม่ใน vlog หน้านะคะ